ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณ์ผู้แทน8ริ้วพรรคก้าวไกลครับ เวลาผมมีไม่มากนะครับผมขออนุญาตไปแบบเร็วนิดนึงท่านประธานครับพี่น้องเกษตรกรไทยจำนวนมากครับ หลังจากตื่นนอนก็เดินออกไปชะเง้อมองหลุมดินยาวๆขนาดใหญ่หน้าบ้าน หวังจะให้มันถูกเรียกว่าคลองได้อีกครั้งครับเพราะว่า เมื่อมองไปแล้วมันก็ยังแห้งขอดอยู่แต่พวกเขาก็ยังออกไปไถนาอยู่ทุกวันครับกลางแดดเปรี้ยงๆผมถามครับว่าเขาจะออกไปไถนาทำไมในเมื่อน้ำไม่มี เขาตอบว่าถ้าเกิดน้ำมาเนี่ย แล้วดินยังไม่ถูกเตรียมให้พร้อมเขาก็จะไม่ได้ปลูก นี่เป็นเรื่องจริงนะครับของหลายหมู่บ้านในตำบลหนองจอกอำเภอบางปะกงที่ผมอยากจะถ่ายทอดให้ฟัง ก่อนที่จะให้เหตุผลว่าทำไม ผมถึงไม่สามารถเห็นชอบงบประมาณที่เกี่ยวกับการจัดการน้ำปีนี้ของรัฐบาลคุณประยุทธ์จันทร์โอชามูลค่าประมาณ 119,000 ล้านบาทได้ ท่านประธานครับปัญหาเรื่องน้ำมีอยู่แค่2อย่างครับบ้านเราคือมีน้ำไม่พอ คือแล้งกับน้ำเกินพอก็คือท่วม การจะแก้2ปัญหานี้ครับเราต้องมี3อย่าง อย่างแรกครับจะจัดการเรื่องน้ำก็ต้องมีน้ำให้จัดการก่อน ซึ่งเรามีครับฝนตกลงมาเนี่ย 760,000 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 760,000 ล้านคิวต่อปีซึ่งมากกว่าความต้องการที่เราต้องการแค่ 150,000 ต่อปีอยู่มากครับอย่างที่2ครับก็คือเราต้องมีเงินครับ หลายปีมานี้ครับรัฐบาลของคุณประยุทธ์ใช้เงินรวมๆแล้วเนี่ย ไม่ต่ำกว่า1ล้านล้านบาทในการจัดการเรื่องน้ำเพราะฉะนั้นเงินเนี่ยเรามี สุดท้ายเราต้องมีการบริหารจัดการครับปี 2560 คุณประยุทธ์ใช้มาตรา 44 ตั้งสำนักงานจัดการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.จัดทำแผนน้ำทั้งประเทศ จากนั้นไม่นานสทนช.ก็ ผ่านพรบน้ำครับที่รวมอำนาจการจัดการน้ำทุกอย่างไปไว้ที่สทนช.สรุปเรามีน้ำต้นทุนเหลือเฟือครับเรามีเงินมหาศาลและเราก็มีอำนาจในการบริหารจัดการที่ครอบคลุม แต่มาดูผลงานครับ ขอสไลด์ด้วยนะครับ งบการจัดการน้ำปีที่แล้วครับเฉพาะแผนบูรณาการเนี่ย 58,000 ล้านเบิกเงินไปแล้วมากกว่า 77% ก่อนหนี้สำเร็จแล้วถึง 92% ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี เจ้าหน้าที่ขอสไลด์ด้วยนะครับ แต่ผลงานครับท่านประธาน ท่านสามารถเพิ่มความมั่นคงทางต้นทุนน้ำได้เพียง 52% เป้าหมายที่ท่านตั้งไว้ 59 ที่เนี่ยท่านทำได้แค่ 31 ซึ่งไอ้31เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เหมือนกันเลยครับแผนเพิ่ม <coughs> จำนวนแหล่งเก็บน้ำในพื้นที่ชลประทานครับ <coughs> 80 ที่ท่านทำได้ 22 ครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวชี้วัดนี่มันใช้งานได้หรือเปล่าถ้าท่านจะพยายามอำพรางผลงานด้วยตัวชี้วัดประหลาดๆเนี่ยก็อำพรางให้ผลมันดีกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ ต่อไปครับประชาชนต้องเข้าถึงน้ำประปา 124,000 ครัวเรือนท่านทำได้แค่ 3,750 แผนเพิ่มพื้นที่เก็บน้ำนอกพื้นที่ชลประทาน147 ล้านคิวท่านทำได้ 29 หรือแค่ 20% เพิ่มแนวป้องกันตลิ่งยาว 115,000 เมตรท่านทำได้ 25,000 17% ส่วนแผนการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ลุ่มน้ำยังไม่เสร็จเลยสักแผน หน้าถัดไปครับ ไม่นานนี้ครับสทนช.แถลงผลงาน 3 ปีครับว่าสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บน้ำได้ 1,138 ล้านคิว ใช้เงินไป 300,000 ล้านบาท ขอสไลด์หน้าถัดไปนะครับ ทำให้ผมนึกถึงการพิจารณางบประมาณครับเมื่อ 2 ปีที่แล้วครับที่ท่านหัวหน้าพรรคของผมท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้อภิปรายประเมินตัวเลขของท่าน ว่าถ้าจัดงบแบบนี้เนี่ยเราต้องรออีก 142 ปีจึงจะเห็นความสำเร็จ ขอสไลด์ถัดไปเลยนะครับ เป้าปีนี้ครับท่านตั้งไว้ ว่าจะเพิ่มอีก 255 ล้านคิวครับถ้าผมเอาไปรวมกับผลงานที่ท่านแถลงไว้หาค่าเฉลี่ยออกมาแล้วไปหารความต้องการที่เรายังต้องการอีก 49,600 ล้านคิว เท่ากับเราจะต้องรออีก 142 ปีจริงๆครับ ดังเช่นท่านพิธาพยากรณ์ได้ทำนายเอาไว้เป๊ะเลย ผลงานที่ย่ำแย่ขนาดนี้ครับแต่ท่านก็วิเคราะห์เอาไว้ว่าที่ตกต่ำเนี่ยเพราะว่าพรบงบประมาณปีนั้นมันล่าช้า บวกกับสถานการณ์โควิดที่มันไม่สามารถดำเนินการได้บางส่วน คือท่านก่อหนี้ 92% นะครับ จะมาบอกพรบล่าช้าส่วนเรื่องโควิดเนี่ยเก็บไว้ให้เด็กม.ปลายอ้างตอนลืมทำการบ้านดีกว่า ดูเหมือนท่านไม่ได้ถอดบทเรียนเลยการประเมินผลก็ไม่มีระบบไม่ใช้ตัวชี้วัดที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ไม่ได้วิเคราะห์ปัจจัยภายในปัญหามันก็เกิดซ้ำทุกปี หน้าถัดไปครับ เดินดูปีนี้ครับท่านจะใช้งบประมาณเกี่ยวกับการจัดการน้ำถ้าผมไม่นับงบกลางเนี่ยก็รวมๆ 119,800 ล้านบาทซึ่งอยู่ในแผนบูรณาการน้ำ 63,200 ล้านบาทเพิ่มมาประมาณ 4.85% ที่เหลือก็จะไปอยู่ตามหน่วยงานต่างๆส่วนจังหวัดก็ลดลงประมาณ 20% ส่วนปกครองท้องถิ่นลดไป 18% หน่วยงานหลักๆครับอย่างเช่นกรมชลประทานครับขอเพิ่มมา 4% 3,100 ล้านบาท ก็ไม่รู้ท่านจะผันน้ำไปไหนนักแต่ว่างบตรงนี้ไม่น่าห่วงเลยครับถ้าท่านทำได้จริงอย่างที่ว่าซึ่งผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกรมทรัพยากรน้ำบาดาลครับเพิ่ม 42% ไปดูผลงานเนี่ยท่านทำตามเป้าได้ 100% เลยผลงานดีขนาดนี้ก็น่าจะเพิ่มงบให้นะครับ แต่ว่าการขุดเจาะบาดาลโดยรัฐที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแต่ข่าวทุจริตทั้งนั้นครับเอาแค่ที่ ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับผมลงไปดู12ที่ ใช้ได้แค่3ครับ ที่เหลือก็สร้างไม่เสร็จบ้างใช้งานไม่ได้บ้างหรือไม่ก็ไปเจาะเอากลางวัด ละแวกที่มีคนได้รับประโยชน์แค่พระภิกษุแค่5คน5รูป และที่สำคัญคือทุกโครงการราคาแพงเกินจริงหมด ซึ่งเรื่องนี้ผมจะตามต่อนะครับถ้ายังเป็นแบบเดิม ต่อไปครับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรครับได้เพิ่มขึ้นไม่มากครับแต่ก็ยังดีครับที่ไม่ลดเพราะว่าหน่วยงานอื่นเขาลดกันหมด นั่นก็แปลว่าเราก็ยังคงเป็นประเทศเดียวในโลกครับที่ยังคงจริงจังแล้วก็ทุ่มเทกับการทำฝนเทียมอยู่เหมือนเดิมถึงแม้ว่าตัวชี้วัดมันจะไม่ค่อยมีคุณภาพความคุ้มค่าก็วัดผลได้ไม่ชัดเจน ดูหน่วยงานที่ลดลงบ้างครับแผนแม่บทน้ำครับพ่อทุกสถาบันน้ำของชาติไทยเราตั้งเป้าจะให้ทุกคนมีน้ำประปาเข้าถึง แต่งบประมาณประปาส่วนภูมิภาค ปรับลดลง 100% ปีที่แล้วท่านเยียวยาโดยงบกลางเนี่ย ไปหลายพันล้านแต่ความย้อนแย้งก็คือท่านจัดงบให้กรมป้องกันสาธารณภัยลดลง 2,200 ล้านหรือลดไป 31% ดูเหมือนว่าท่านไม่ได้ชอบการป้องกันภัยที่จะเกิดกับประชาชน ท่านก็เลยจะเน้นแต่เยียวยาแต่ถ้าอะไรที่อ้างว่าป้องกันประเทศเนี่ยก็ซื้อได้ไม่พอสักที สรุปคือผลงานมันไม่ได้ดีครับแต่ก็จะเอางบเพิ่ม แล้วก็ยังไงผมคงไม่ยกมือให้อยู่แล้ว แต่ไหนๆท่านก็มาเนี่ยผมก็เลยอยากจะช่วยท่านถอดบทเรียนให้ฟังครับว่าปัญหามันเกิดจากอะไร ปัญหามันเกิดจาก2ตัวครับ ตัวปัญหาแรกก็คือการทุจริตคอร์รัปชัน ขอสไลด์หน้าถัดไปนะครับถ้าท่านไปอ่านรายงานเนี่ยไม่ว่าจะปปช.ปปท.สตง.เนี่ย ท่านจะพบว่างบลงทุนของรัฐทั้งหมดเนี่ยโครงการส่วนใหญ่ที่มีการทุจริตก็คือโครงการจัดการน้ำเนี่ยแหละ อย่างปปช.เนี่ยรายงานในสภาปีที่แล้วนะครับพบทุจริต57โครงการ เป็นโครงการเกี่ยวกับน้ำไปแล้ว28โครงการ อันนี้คือที่จับได้ไล่ทันนะครับปีที่แล้วครับสตง.ออกคำแนะนำครับเกี่ยวกับโครงการจัดการน้ำว่าให้ปรับปรุงการประเมินผลงานหน่อยเพราะว่าพบจุดบกพร่องแล้วก็ส่อทุจริตหลายโครงการอันนี้ยังไม่นับที่เราเห็นตามสื่อทั่วๆไปอีกเยอะแยะเลยครับ หน้าถัดไปครับโดยเฉพาะงบกลางครับท่านที่ทุจริตกันแบบโจ่งแจ้งเหลือเกินปีที่แล้วเนี่ยท่านใช้งบกลางแก้ปัญหาภัยแล้ง 11,892 ล้านบาทให้มหาดไทยผ่านผู้ว่าราชการจังหวัด หน้าถัดไปนะครับสไลด์ผู้ว่าก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่โอนให้ท้องถิ่นที่รู้ปัญหาหรอกครับส่วนใหญ่ก็จะโอนไปที่อำเภอซะมากกว่า ลองดูเอกสารฉบับนี้ครับสำนักงบประมาณจัดส่งหนังสือให้กับจังหวัดเนี่ยลงวันที่ 28 กันยา ให้เขาเสนอโครงการขึ้นมาและบอกให้เขาเปิดประมูลทำสัญญากับผู้รับเหมาก่อน 30 กันยา เขามีเวลา 2 วันเปิดประมูล แล้วทำสัญญา เขาลางความโปร่งใสไม่มีเลยครับและเอกสารแบบนี้ ส่งไปถึงทุกจังหวัดนะครับ สไลด์หน้าถัดไปครับ อีกตัวอย่างครับจากก้อนเดียวกันนี่แหละไปที่ผู้ว่าเหมือนกันมีโครงการขุดลอกอนุมัติไปทั้งหมด 18,927 โครงการ แต่พอดมดีๆเนี่ยจะพบว่ามีโครงการที่มูลค่าใกล้เคียงกันคืออยู่ในช่วง 475,000 ถึง 500,000 มากถึง 7,057 โครงการ นี่ประเทศเรามีคลองฝาแฝดที่หน้าตาเหมือนกันลึกเท่ากันยาวเท่ากันถึง 7,057 คลองเลยเหรอครับ กลิ่นทุจริตมันแรงมากๆเพราะใครก็รู้ครับว่าถ้ามันไม่ถึง 500,000 เนี่ยมันก็ไม่ต้องเปิดประมูล หน้าถัดไปครับดูตัวอย่างในภาพ อันนี้นะครับอำเภอเดียวครับใน จังหวัดขอนแก่น หน้าถัดไปครับ งานขุดลอกคลองครับ19 แห่งที่ราคา 476,200 บาทเท่ากันหมด อันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงธนาคารใต้ดินน้ำใต้ดินยังไม่พูดถึงอะไรอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับ ถ้าท่านยังจัดการเรื่องน้ำด้วยการบริหารจัดการงบประมาณแบบวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเนี่ยสุดท้ายมันก็ละลายแม่น้ำหมดวัดผลอะไรไม่ได้เลย โครงการส่อทุจริตแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เสนอจากสทนช.ทั้งนั้นครับและนี่แหละครับคือตัวปัญหาที่2สำนักงานจัดการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ จริงๆแล้วเป็นไอเดียที่ดีนะครับสทนช.เพราะเมื่อก่อนเนี่ยหน่วยงานเกี่ยวกับน้ำมันเยอะไปหมดมองภาพรวมไม่ได้เลยจะทำอะไรทียังหาเจ้าภาพไม่เจอ การบูรณาการมันจึงสำคัญครับ แต่สทนช.ที่ควรจะคล่องตัวยืดหยุ่นบูรณาการได้ท่านกลับทำให้กลายเป็นอุปสรรคในการบริหารจัดการน้ำซะงั้น ท่านนึกภาพสทนช.ไม่ออกเนี่ยท่านนึกถึงสบคได้เลยครับเพราะถอดกันมาเปรียบสทนช.ครับออกแบบโครงสร้างไว้ใหญ่โตมากจะทำอะไรก็เชื่องช้าแบ่งชนชั้นการบังคับบัญชามากเหลือเกินคณะทำงานคณะอนุกรรมการกองอำนวยการเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวจะมีอีกคณะกรรมการลุ่มน้ำอีก22ลุ่มน้ำ แล้วก็ไปขายฝันกับชาวไร่ชาวนาว่าจะมีสิทธิ์ได้รับเลือกไปเป็นคณะกรรมการลุ่มน้ำให้จัดตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจอะไรเลยครับเพราะว่าคนที่ตัดสินใจคือกนช.ครับกรรมการน้ำแห่งชาติที่วันนี้เรามีท่านรองนายกประวิตรนั่งเป็นประธาน คือแค่ได้ยินชื่อเนี่ยประชาชนก็ถอนหายใจแล้วครับไม่รู้คุณประวิตรไปเก่งเรื่องน้ำมาจากไหนนะครับ ท่านยังแจกขันน้ำอยู่เลยครับ จับมาคุมเรื่องน้ำทั้งประเทศ การประชุมกนช.ทุกครั้งครับ ก็เลยเห็นแต่คุณประวิตรเนี่ยที่เป็นประธานนั่งก้มหน้าอ่านสคริปต์ครับแล้วก็เรื่องที่ข้างล่างเสนอมาเนี่ยมันก็คงจะไม่ถึงแน่ๆเพราะว่ายังไงซะท่านก็ตัดสินใจมาแล้วทุกอย่างอยู่ในสคริปต์ ผมอีกนิดนึงนะครับท่านประธานเรื่องน้ำครับมันเป็นความเป็นความตายของประชาชนครับจะเรียกว่าเป็นวิกฤตก็ว่าได้แต่กนช.เนี่ยประชุมกันปีละ4ครั้ง บางปี2ครั้ง แบบนี้จะทันการอะไรครับข้อเสนอแนะของผมนะครับถ้าท่านอยากให้อะไรมันดีขึ้นเนี่ยท่านต้องเปลี่ยนความคิดก่อน ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลท่านใช้คำว่าบูรณาการซะจนช้ำไปหมด และถ้าอยากจะใช้อยู่นะครับก็ต้องช่วยทำความเข้าใจด้วยว่า วิธีการรวบอำนาจเนี่ยมันไม่ใช่การบูรณาการ หนำซ้ำในการรวบอำนาจเนี่ย มันเป็นต้นตอการทุจริตเยอะแยะไปหมดครับถ้าท่านให้อิสระองค์กรท้องถิ่นเขาบ้างเนี่ยนอกจากมันจะทันเหตุการณ์แล้วมันยังตรงความต้องการด้วยประชาชนในพื้นที่เขาก็เป็นหูเป็นตาให้ครับมันไม่มีทุจริตง่ายๆหรอกครับเพราะเขาก็อยากได้น้ำ แต่ที่ผ่านมามีโครงการจากส่วนกลางลงไปพอเจอทุจริตก็ไม่รู้จะไปแจ้งกับใคร ประชาชนไม่รู้จะไปร้องกับใครท้องถิ่นควรจะมีอำนาจกำหนดสิ่งที่เขาอยากได้เพราะว่าเขารู้จักพื้นที่ดีกว่าใคร ถ้ากลัวเขาทำไม่เป็นท่านก็ลงไปสอน ภาคตะวันออกครับสัดส่วนความต้องการน้ำภาคเกษตร 65% อุตสาหกรรม 25% แต่งบที่ผ่านมาของสทนช.ลงไปกับการจัดสรรน้ำให้อุตสาหกรรมแทบทั้งหมด วันนี้ภาคตะวันออกหาน้ำใช้ยากมากกว่าเดิมเยอะเลยครับ ถ้าท่านไม่รวบอำนาจแล้วก็ให้ท้องถิ่นมีส่วนร่วมเนี่ยงบประมาณจะไม่หน้าตาแบบนี้ การกระจายอำนาจ สำคัญครับโครงสร้างสทนช.มันจะได้เล็กลงเบาขึ้นคล่องตัวทำงานได้ เยอะแล้วก็มีประสิทธิภาพขึ้น ข้อเท็จจริงวันนี้นะครับต่อให้หน่วยงานน้ำอย่างสทนช.เนี่ยตั้งขึ้นมาแล้วแต่ท่านก็ยังจัดสรรน้ำแบบไม่มีหลักประกันอะไรให้ประชาชนได้เลย ยังปล่อยให้ประชาชนเอาตัวรอดกันเองในขณะที่ภาคอุตสาหกรรมมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีครับไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียว และถ้าท่านจะยอมฟังคำติเตียนบ้างเนี่ย แล้วก็ท่านต้องเลิกคิดว่าไอ้แผนน้ำ 20 ปีของท่านเนี่ยมันจะ ทำให้อะไรมันดีขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วพวกเราก็คงได้แต่ทำใจนะครับเพราะว่าคุณภาพชีวิตของประชาชนมันก็คงไม่มีวันดีขึ้นในเมื่อน้ำก็แล้งผู้นำก็แล้งน้ำใจ น้ำก็ท่วมผู้นำก็มีความคิดที่ยังท่วมท้นไปด้วยความอยากได้อยากมีแสวงหาประโยชน์ไม่สิ้นสุดแบบนี้ผมคงได้แต่หวังครับว่าประเทศไทยจะมีวันที่ประชาชนได้มีอำนาจในการกำหนด นโยบายกำหนดงบประมาณเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริงสักที ผมไม่สามารถเห็นชอบงบประมาณเกี่ยวกับการจัดการน้ำปีนี้ที่ท่านขอมาได้ครับขอบคุณครับท่านประธาน